แวบ สวัสดีครับ กินอาหารให้ตรงเวลานะครับ จะได้ไม่เป็นโรคกระเพาะ โรคกระเพาะอาหารมีอาการปวดท้อง
ปวดท้องเนื่องจากมีกรดในกระเพาะอาหารมากเกินไปใช้ใบเย็นใบเย็นเคลือบแผลในกระเพาะอาหารใบเย็นของบรายวูด เอเวอเรดี้ เอเวอเรดี้ตราแมวเก้าชีวิต ยอดถ่านไฟฉายพลังไฟแรง
น้ำดื่มนี้ผ่านกรรมวิธีการกรองผ่านแสงอุลตราไวโอเลตและผสมโอโซนเพื่อให้สะอาดก่อนบรรจุขวด ขวดขวดนี้ผ่านการล้างด้วยกรรมวิธีอันทันสมัย และปิดฝาผนึกแม็กซี่แคปที่ใช้ปิดเพื่อคงความสะอาดก่อนถึงมือคุณ น้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มตราสิงห์ เมื่อคุณมีอาการเจ็บคออมสเตรปซิลเมนทอล เม็ดสีฟ้า มีตัวยาสำคัญช่วยให้เย็นขึ้นจมูกและบรรเทาอาการเจ็บคอสเตรปซิลเมนทอลเม็ดสีฟ้าเย็นขึ้นจมูกและบรรเทาอาการเจ็บคอ
เช่นเดียวกับผู้โชคดีหกท่านแรกที่รับรถไปแล้วผู้โชคดีล่าสุดที่ได้รถโตโยต้าคันที่เจ็ดจากฝากระทิงแดงคือคุณสากลหมุดประชากรุงเทพ
อยากโชคดีเหมือนผมดื่มกระทิงแดงสิครับ
หมดเขตแปดกันยายนศกนี้แจกจริงแจกยิ่งใหญ่ต้องกระทิงแดง
สัมผัส บี เอ็ม ดับเบิลยู ใหม่เร้าใจด้วยเครื่องยนต์ เอ็ม สี่สิบ พลังสูงวิ่งแรงเรียบควบคุมโดยระบบโมโทนิกอันชาญฉลาดสืบทอดเทคนิคยิ่งใหญ่จากเครื่องยนต์ สิบสอง สูบอันเกรียงไกรของ บี เอ็ม ดับเบิลยู Series เจ็ด ทดลอง บี เอ็ม ดับเบิลยู สามหนึ่งหก ไอ เอ็ม สี่สิบ ใหม่ประสบการณ์ประทับใจที่คุณจะไม่มีวันลืม บี เอ็ม ดับเบิลยู ความสุนทรีแห่งการขับขี่อันสูงส่ง
สวยสง่า นุ่มนวล ทนทาน Mustang Challenge ยางเรเดียลเสริมใยเหล็ก สยามไทย
ผมร่วงเพียงเส้นเดียวไม่ช้าก็เป็นปัญหานะ <laughs> เนเรียลสิคะเสริมผมใหม่ป้องกันผมร่วง
ด้วยเนเรียล Hair Tonic แชมพูและทรีทเมนต์เนเรียลจากบริษัทด็อกเตอร์ดราเล่แห่งเยอรมนี